เราจะเอาของทั้งหมดนี้ครับ ขึ้นไปนู้น นะ นู่น ดูรถ เราจะติดแผงตรงนี้ครับ แต่นี่ขนมานู่นเลย ข้ามภูเขาลูกนี้มาครับ อีกฟากหนึ่งของภูเขาคือถนน รถธรรมดาขึ้นไม่ได้ต้องใช้โฟร์วีล ขนเข้ามาข้ามภูเขาลูกนี้ เกือบกิโลครับ มาถึงตรงนี้ ตรงนั้นคือแหล่งน้ำ ที่เราจะติดโซล่าเซลล์ตรงนี้ เพื่อสูบขึ้นไป บนนู้น เอานู่นเห็นไหมความสูง นู่น แล้วก็แผงก็อยู่อีกฟากหนึ่งของภูเขาคือถนนใหญ่ในหมู่บ้าน เราจะขน โดยใช้ กองทัพมด เพราะว่ามันเป็นภูเขารถธรรมดาขึ้นไม่ได้ รถโฟร์วีลไม่ว่าง ก็เลยต้องใช้กองทัพมดขนขึ้นมาประมาณกิโลหนึ่งข้ามภูเขา เนี่ยถนนที่เข้ามาเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ยถนนที่เข้ามา เพื่อจะไปติดตั้งตรงนี้ มันไม่ง่ายเลย ไม่เหมือนในตำรา ไม่มีใน ห้องเรียน สุดๆเส้นทางที่เราจะขน อุปกรณ์เข้ามาติดตั้งนะครับ มาดูกัน นี่คือ กลางหุบเขา เนี่ยข้างล่างเนาะข้างล่างเนาะที่เห็นปูนขาวๆนั่นน่ะที่เราจะติดใช่ไหม เนี่ยเราต้องขนมาจากนี่ ขนมาอีกฟากหนึ่งของภูเขา ฟ้าฝนก็กำลังจะมา แต่นี่เที่ยงแล้วครับ เราจะ ทำอะไรกันตรงนี้ก็ไม่รู้ สุดๆ นี่ นี่ ขนมาแล้ว2แผง วางไว้ตรงนี้ครับ ทั้งหมด6แผง มาจากนู่น แล้วจะลงไปนั้น แต่มาพักตรงนี้กัน มาจากทางนั้น ก็มาพักตรงนี้ก่อน ผมไม่ได้ขนอะไรนะที่ผมเหนื่อยเนี่ย ผมเดินมาเฉยๆจะลงไปนู่น เห็นไหมนู่น ที่ผม เลย ต้นทุเรียนสูงๆ ต้นนี้อีกเห็นไหมเนี่ย อันนี้เนี่ยเลยต้นนี้อีก ข้างล่างแหละ นี่คือเส้นทางที่เราจะขน อุปกรณ์มานะครับ ยอดเขาจริงๆอยู่บนนู่นเราจะส่งน้ำขึ้นไปบนนั้นแหละครับ นี่ แต่ว่าแหล่งน้ำมันอยู่ตรงนู้น นู่น มองไม่เห็นใช่ไหมอ๋อพอมองเห็นนะประมาณนี้ ประมาณนั้นแหละ ตรงเนี้ยแหล่งน้ำอยู่ตรงนู้น ข้างล่างสุดเลย โอ้โห เส้นทาง ที่จะไป และนี่เส้นทางที่จะมา เดี๋ยวผมจะไปดูนู่นรถเสียงรถขึ้นมาแล้ว เสียงรถมาแล้ว นี่คือความโหดร้าย ได้ยินไหม นี่คือความโหดร้าย อันแน่แท้ มาแล้ว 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 โอ้โห ได้รถโฟร์วิว ทรีวิว นี่เลย ความโหดร้ายโอ้โห เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง ควันขาวเลย เห็นหรือยัง ผมเรคคอร์ดยาวเลย เดี๋ยวเราเดินตาม โอ้โห ระบบเพลาเขา แรงดีจัง เหนื่อยหอบแคกๆ อยากจะหายใจออกทางก้นเลยครับ เห็นไหมนี่ อ้อลงวางนั้นก่อนได้พี่ มีแต่เมฆครับ ไม่มีแดด ยังหมุนอยู่ ขึ้นไปบนนู่น ลุ้นว่าขึ้นไหม แดดไม่มี นี่ขนาด6แผงนะครับ ฝนก็ตก เห็นเม็ดฝนไหม เป็นแผง โซล่าเซลล์แต่ไกลไหมครับ นู่น ดำๆนั่นแหละ แล้วขึ้นมา ส่งน้ำมานี่ ตอนนี้น้ำถึงนี้แล้ว แต่ว่าแดดไม่พอ เราจะส่งขึ้นไปนู่น เฮ้ย สุดยอด ฝนตกแล้วครับเย็นนี้ จุดนี้โหดสุดแล้ว ที่สุดของที่สุดแล้ว ฝนตก แต่ปั๊มยังหมุนอยู่ แต่ว่าเสร็จแล้ว จะกลับบ้านแล้ว ไปกินข้าวแล้วกลับบ้านครับ สวัสดีครับ